วันนี้งาน
เหนื่อยมาก
ไป EDM ร้านลาบเลยอ่ะ
วิธีร้านลาบ
ครับ
อันนี้ ความรู้สึกหลังจบคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
ก็เกินคาดนะฮะสำหรับวงมอส วงมอสที่แบบถือว่า เจ๋งเลยสำหรับแบบที่เกิดขึ้นในแบบในงานคอนเสิร์ต Deafheaven อย่างนี้นะครับก็คือแบบ
น้อยเยอะเลยนะครับ ไม่มีไมค์ไม่ได้เอามาเฉพาะกิจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่าอันนี้มันก็
เน้นดิบๆดิบๆ
ดิบๆ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
สำหรับใครที่พลาดโอกาส Deafheaven รอบนี้ก็กูก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้ดูอีกเมื่อไหร่ เพราะว่า ผมไม่น่าจะจัดแล้วแหละ
เรารอมากี่ปีพี่กว่าที่แบบว่า
2010เท่าไหร่นะ
10เท่าไหร่
14ป่ะ
4เหรอ
4 16จำไม่ได้แล้ว16น่าจะประมาณ
แต่วันนี้มาครบนะครับ ขาดคนเดียวคือตะโคกนะ
โค้กหายไวๆนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ซุกซนกันใหม่
<laughs>
Deafheaven footage จาก Dickheadlive นะครับ เพจเราเพจเดียวนะที่มี setlist จากลายมือมือคีย์บอร์ดปะ
ใช่มีคีย์บอร์ดยื่นไหม
เจอกันนะ
แล้วว่ามีช็อตไหนที่แบบประทับใจมากที่สุดในรอบนี้ของ Deafheaven
ผมชอบผมพอมาแล้วลืมชื่อเพลงว่ะ ชอบ feel แบบว่าบรรยากาศทุกอย่างแม่งแบบดีอะทุกอย่างแม่งดูแบบ มันเดือดนะแต่ทุกอย่างมันดูแบบว่าไม่ได้น่าแบบขนาดนั้น
ก็สุดท้ายเราก็ ฝากอะไรหน่อยครับสำหรับคนที่ไม่ได้มางานนี้
เราบอกว่าพลาดนะผมว่าพลาดนะผมว่าทันตอนมหรสพนะแต่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันด้วยความมันเป็นคอนเดี่ยวอะมันเลยต่างกับตอนมหรสพเลยอะผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันกว่าตอนมหรสพอีกนะใครพลาดนี่ถือว่า ต้อง เอาใหม่
ต้องเอาใหม่ต้อง restart ใหม่เนาะ
restart ใหม่
ไงก็ฝากเพจหน่อยครับ
เพจผมมาโอเคครับผมเพจนี้ชอบฟังเพลงนะครับฝากด้วยครับ
โอเคครับโอเค thank you น้อง
พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ครับชื่อบอลครับจากวงแมนแพ็กอิทครับ
ครับผมตีครับสวินมาเล็กครับ
อาร์ซันเฟสดาวครับ
พวกพี่รู้สึกยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ดู Deafheaven จบไปครับ ประทับใจไหมครับผม
ประทับใจนะครับก็รู้สึกว่า มันเป็นดนตรีแบบมันใหม่มากอะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเวลาดู Deafheaven แล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่กลางมหาสมุทรอะ บางทีมันแบบคลื่นลมมันไม่มีมันเบามากมันเหมือนมีนกนางนวลมาเล่นกับเราแล้วก็ บางทีมันก็มีคลื่นแรงมีคราเคนแม่งแบบขึ้นมาจมเรือเราเลยอะไรเงี้ยมันแบบตั้งตัวไม่ติดดีมันดีมันดีครับ
ครับผมดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นโชว์ที่แบบอย่างที่บอลว่าเลยมันมีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ดนตรีก็เป็นส่วนผสมที่แบบ มันเหมือนมันไม่น่ารวมกันได้อะแต่มันแบบลงแล้วมันแบบมันเป็นร่องใหม่ของเขาเลยอะแล้วเราก็เหมือนกับว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากๆครับเป็นแบบประทับใจมาก
ครับ
อาร์ตว่าไงครับ
ดีครับ performance เขาดีครับ sound ก็ดีแบบอลังการครับ ไม่คิดว่าวงจะเล่นแบบแนวหนักๆขัดกับ look เขาแต่ก็มีแฟนเพลงที่เป็นสาวๆมาดูเยอะด้วยเจ๋งครับ
ก็คือตรง way หน่อย
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อ
คือเดี๋ยวหลักๆ นี่คุณมาดูดนตรีหรือมาดูสาวๆ
ดูทุกอย่างดูทุกอย่างเสพทุกอย่าง
มาเสพอะไรครับ
เนี่ยตัดออกได้นะไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่
<laughs>
เรื่องเฮียเดียว
เจ็บอะไรกันแน่
เสพทุกอย่างเสพทุกอย่างบรรยากาศ
เลยสัตว์
บรรยากาศบรรยากาศครับ
ก็ดีไงบรรยากาศก็ดีไงมีผู้ชมที่แบบ สาวๆเยอะจริงแบบแนวนี้มันหนักเว้ยแต่ว่าก็มีคนฟังไง
ผมอยากให้พี่พูดคำว่า Dickhead พร้อมๆกันหน่อยครับ
ครับ
Dickhead
Dickhead
โอเคครับ 3 2 1 ไป
Dickhead
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่พร้อมด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ